อันนี้คืออะไร เป็นคนไม่คิดเหรอ อ้าว แล้วถ้าเราไม่รู้ว่าอะไรทำให้เรามีความสุข เราจะมีความสุขได้ยังไง อันนี้คือเป็น fact สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยถึงเรื่อง IQ แล้วก็ EQ ค่ะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่า IQ คืออะไร EQ คืออะไร แต่สำหรับใครที่ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวจีจะเล่าให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ IQ เนี่ยก็คือ intelligence quotient ค่ะ It's a measure of someone's reasoning ability, meaning that มันเป็นการวัดว่าคนคนนั้นเนี่ยเขามีเหตุและผลมากเยอะขนาดไหน แต่บางทีอะคนเราก็จะคิดว่าคนที่ IQ สูงเนี่ยเขาก็จะเป็นคนฉลาดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันเกี่ยวกับ reasoning แล้วก็ how like they function behind that ค่ะ แล้วก็ EQ เนี่ยก็คือ emotional quotient เนอะ It's a measure of a person's emotional intelligence ก็คือมันเป็นค่าวัดความแบบฉลาดทางอารมณ์ของเขานะคะ emotional intelligence แหละง่ายๆเลยมันจะเป็น ability ที่ทำให้เขา understand their own feelings more and other feelings more นะคะ แล้วทำไมวันนี้เราถึงมาคุยเรื่องนี้กันคืออาทิตย์ที่ผ่านมาจีไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งมันมีชื่อเรื่องว่า 101 Essays That Will Change the Way You Think รู้สึกว่าเล่มเนี้ยเป็นอะไรที่แบบหลายคนอะชอบอ่านกันมากช่วงนี้ แล้วก็เห็นขึ้นมาในฟีด Facebook หรือว่า Instagram ตลอดเลยมีแต่คนมา summarize นู่นนี่กัน แล้วเราก็เลยลองไปดูว่าเออใน e-book หรือว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ แล้วเราก็สะดุดตากับอันนี้ ก็คือหัวข้อที่ว่า 10 things emotionally intelligent people do not do 10 อย่างที่คนที่เขาแบบมี EQ สูงๆเนี่ยเขาจะไม่ทำกัน แต่ว่าถ้ายกมา 10 อย่างก็อาจจะเยอะเกินไปนะคะ วันนี้จีก็เลยยกมา 5 ตัวอย่างให้ทุกคนดูกันว่าเออมันมีอะไรบ้างที่คน EQ สูงเนี่ยเขาจะไม่ทำกันนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ They don't assume that the way they think and feel about a situation is the way it is in reality, nor how it would turn out in the end. คนที่เขามี EQ สูงๆเนี่ยเขาก็จะไม่คิดว่าไอเหตุการณ์สถานการณ์ที่เขาเจออยู่ตอนเนี้ยมันจะเป็นแบบมันผลลัพธ์มันจะออกมาแย่เสมอ หรือว่าสมมติเราอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่ค่อยดีใช่ไหมคะเราก็อาจจะคิดไปก่อนว่าเออมันต้องแบบ it's gonna end up really badly, it's gonna end up really really shitty อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคนที่เขา EQ สูงเนี่ยเขาก็จะไม่คิดอย่างนั้นค่ะทำไมเหรอ เพราะเขาบอกว่า they recognize their emotions as responses, not accurate gauges of what's going on. They accept that those responses may have to do with their own issues rather than the objective situation at hand. อันเนี้ยแปลว่าเขาอะ recognize emotional as responses เขารู้ตัวเองว่าการที่เรามีอารมณ์โกรธเครียด หรือว่าแบบรู้สึกไม่สบายใจเงี้ยมันเป็นแค่ emotional response to like a situation มันเป็นแค่การที่เราตอบสนองกับสถานการณ์หนึ่งนะคะ มันไม่ใช่แบบสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ เราอาจจะแบบ overthink ไปเอง เราจะคิดไปเองก็ได้ เขาจะ consider themselves more and understand themselves more than others นะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ They don't assume to know what it is that will make them truly happy นี่ก็คือเขาพยายามจะบอกว่า คนที่มี EQ สูงๆ เขาจะไม่ assume เขาจะไม่ตีต่างไปเองว่าอะไรจะทำให้เขามีความสุขนะคะ ทุกคนอาจจะมองว่า อ้าว แล้วถ้าเราไม่รู้ว่าอะไรทำให้เรามีความสุข เราจะมีความสุขได้ยังไงใช่ไหม เขาบอกว่า in this understanding they open themselves up to any experience that life evolves towards, knowing there are equal parts good and bad in anything. คือเขาเป็นคนที่รู้ว่าทุกเรื่องอ่ะมันมี two sides อยู่แล้ว There's so many sides to a story. There's good and bad. There's like really happy and some other days there are days when you aren't really happy ถูกปะเขารู้ว่าไอความสุขเนี่ยมันก็มาได้แล้วมันก็หายไปได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าการที่เขาทำอย่างเงี้ยคือเขาไม่ได้ assume ว่าสิ่งสิ่งนี้ที่เคยทำให้เขามีความสุขเนี่ยมันจะทำให้เขามีความสุขอีกในอนาคต อันนี้คือเป็น fact ที่เขารู้ดีนะ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ย open up to more experiences in the world ทำให้เขาได้แบบออกไปเจอโลกที่มันแบบอาจจะมีอะไรที่ทำให้เขามีความสุขมากกว่าเดิมก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อที่ 2 ค่ะ ส่วนข้อที่ 3 ค่ะ they don't think that being fearful is a sign they are in the wrong path. A lot of times when people are starting something new or when they are going like through new changes, they always have this like gut feeling of like not wanting to do something. ก็คือหลายครั้งเวลาเราแบบเจออะไรที่มันใหม่ๆใช่ป่ะเวลาเรามีเขาเรียกว่าอะไรอะเวลาเราต้องเปลี่ยนสถานที่ทำงาน เวลาเราจะต้องไปเจอคนใหม่ๆ การที่เรามี change overall ใน life เราบางทีอ่ะมันจะเกิด fear in our gut feeling มันจะมีความรู้สึกแบบเฮ้ยไม่มั่นใจรู้สึกว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรในอนาคตวะแบบไม่รู้เลยอะไรเงี้ยมันก็จะมีความกลัวเกิดขึ้นนะคะ แต่คนที่เขา EQ สูงเนี่ยเขาบอกว่า they don't think that being fearful is a sign that they are on the wrong path. คนที่ EQ สูงเขาไม่ได้ให้ความกลัวของเขาอะมันมาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ discourage them from going to like the right path or like going to experience new things. ข้อที่ 4 นะคะ they don't allow their thoughts to be chosen for them. อันนี้คืออะไร เป็นคนไม่คิดเหรอ ไม่ใช่นะคะ เขาบอกว่า they recognize that through social conditioning they can often be swayed by thoughts, beliefs and mindset that were never theirs in the first place. เขาบอกว่าคนที่ EQ สูงเนี่ย พูดง่ายๆ ประโยคนี้มันจะบอกว่าคนที่ EQ สูงอ่ะเขาไม่ได้ไหลตามคนอื่นง่ายนะคะ คือเขารู้ว่าการที่เราอยู่แบบ social condition แบบนี้ การที่เราอยู่ในสังคมนึงเนี่ย มันจะ shape ให้เรามีความคิดแบบนึง แล้วบางทีอ่ะมันทำให้เราไหลตามได้ง่าย ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะใน Twitter หลายครั้งที่เราเห็นคนแบบออกมามีความคิดเห็นหลายๆ อย่างใช่ปะแล้วเราก็รู้สึกพอเราอ่านมันเยอะๆเราแบบซึมซับมันเยอะๆอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เราคิดใน way แบบนั้น แต่ว่าคนที่ EQ สูงอ่ะเขาจะเป็นคนที่มี belief ของตัวเองค่ะ คือเขาจะเสพสื่อ เขาจะเสพนู่นนี่นั่น แต่ว่าเขาก็จะเอากลับมาแล้วก็ reflect เป็นความคิดของเขาเอง เขาจะไม่ได้ไหลตามคนอื่นง่ายขนาดนั้นค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 5 they recognize that infallible composure is not emotional intelligence.
Infallible composure คำนี้คือคำที่ยากมากๆ แล้วตอนแรกจีอ่านจีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยมันแปลว่าอะไรคำว่า infallible อ่ะคืออะไรที่แบบไม่มีที่ติอะไรที่ perfect อยู่ตลอดเวลา แล้ว composure ก็คือเขาเรียกอะไร when you're trying to keep cool composure คือเวลาที่เราพยายามจะดูสงบดูไม่สติแตกไม่โวยวายอย่างเงี้ย infallible composure มันก็อารมณ์ประมาณว่าแบบเราพยายามจะเขาเรียกว่าอะไรเก็บกดความสติแตกของเราไว้ข้างในนะคะ มันเป็นการ suppress มันคือการที่เราระงับอารมณ์หลาย ๆ อย่างไว้ ทุกคนอาจจะคิดว่าถ้าเรามี emotional intelligence เยอะเนี่ย มันแปลว่าเราควบคุมความรู้สึกของเราได้เรา we can control how we feel, but that's not really it. What it means is that they know what they feel when they feel it. They don't try to suppress it because when you suppress more things, you want to do it even more. สมมติบางทีเรารู้สึกโกรธเรารู้สึกเศร้าเราอยากร้องไห้อย่างนี้ใช่ปะแต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราทำ action นั้นมันออกไปมันอาจจะดูไม่ดี หรือว่ามันจะอาจจะทำให้เรา embarrass ทำให้เราขายหน้าเขาก็เลยหลายคนก็เลยจะแบบเออฉัน EQ สูงฉันจะ suppress มันฉันจะกักเก็บมันไว้ ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ใช่วิธีที่ถูก คนที่มี EQ สูงนะคะ they try to manage it effectively and know how to like express how they feeling when they are feeling that. แล้วนั่นก็คือ 5 อย่างนะคะที่คนที่ EQ สูงเนี่ยเขาจะไม่ทำกัน จริงๆแล้วใน essay เนี่ยมันมีอีก 5 ข้อนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าทุกข้อมันน่าสนใจหมด แต่ว่าเรายกตัวอย่างมาให้แค่ 5 ข้อ ใครอยากหาอ่านเพิ่มเติมนะคะ ก็ไปหาอ่านได้ในหนังสือหรือว่า e-book ที่มีชื่อว่า 101 Essays That Will Change the Way You Think, and it's by Brianna Wiest or Brianna Weiss. I don't know how to pronounce her name, but I think that's it. And the title of this essay is called 10 Things Emotional Intelligence People Do Not Do. ก็นั่นแหละค่ะทุกคนจีรู้สึกว่าเออเราถ้าสมมตินะเรามี IQ ที่สูงแล้วใช่ปะ EQ ที่สูงก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นเหมือนกัน มันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอีก topic หนึ่งที่หลายคนแบบชอบมองข้ามบ่อยๆ แล้วว่าเออ IQ สูงก็พอแล้วแต่จริงๆ เรารู้สึกว่าการที่มี EQ สูงเนี่ยก็เป็นเรื่องจำเป็นเหมือนกันในสังคมของเรานะคะ ก็นั่นแหละค่ะวันนี้ก็จบแค่นี้แล้วกันนะคะแล้วก็ EP หน้ารู้สึกว่าหลายคนน่าจะแบบชอบเลย ก็ฝากติดตามดู EP หน้าด้วยนะคะ